นี่นาย นายเปย์แพนด้าหรือยังอะฮะ <laughs> ไม่อะกูสายฟรี เฮ้ย
อ่าไม่เปย์อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไม่เปย์
อย่างนั้นเหรอไม่เปย์ใช่ไหมหืมไม่เปย์อย่างนั้นเหรอทำไมไม่เปย์หืม ถูกแค่สี่ร้อยเก้าสิบคูปองตอนนี้
باندا ما يتقلهاش لا.
เฮ้ย แพนด้ามาอีกแล้วนะคะ ไม่ทราบคุณจะเปย์หรือเปล่าคะ หรือคุณจะเก็บตังค์ไว้ซื้อนักมวย โอ้ผมคงซื้อนักมวยครับ
ฮะ ไม่เปย์เหรอ
เออ คือ เออก็บอกว่าจะซื้อนักมวย
นักมวยอย่างนั้นเหรอ อืม เปย์ไหมจะเปย์กูไหมนี่มึงเห็นนี่ไหมนี่ถอดออก <laughs> อืมยังจะไม่เปย์หรือเปล่าไม่เปย์เดี๋ยวตายนะ
باندا ما يتقلهاش لا.
เฮ้ย นี่ได้ข่าวว่าแพนด้ามาใหม่อ่ะเฮ้ยกูไม่ซื้อหรอกกูมีลิงแล้ว เออ คือคนเมื่อกี้เขา
อืมแต่มึงบอกว่ามีลิงแล้วอย่างนั้นเหรอนี่กูจะเทเลยลิงนี่มันก็เหมือนกับอาหารพวกนี้นี่แหละฉันจะเทเละมาเป็นขี้ เห็นหรือยัง ลิงอย่างนั้นเหรอกูนี่แพนด้านะเว้ยเจ้าแห่งป่าไผ่
باندا ما يتقلهاش لا.
พ่อครับ ผมเห็นว่า ROV มีแพนด้าจะซื้อไหมครับ โอ้ไม่เอาลูกพ่อเติมไปเยอะแล้ว อุ้ย
จะไปไหมหืม ว่าไง
เออ คือเติมไปเยอะแล้วอะครับ
เติมไปเยอะแล้วอย่างนั้นเหรอ หืม ก็เติมอีกสักหน่อยจะเป็นอะไร อีกสี่ร้อยเก้าสิบเนี่ย ลดราคาอยู่ทำไมไม่เปย์
باندا ما يتقلهاش لا.
เอ้ยไม่เปย์เหรอไม่เปย์เหรอ
พ่อฮะ เราอยากได้แพนด้า
อืมเป็นไงคราวนี้จะเปย์ไหม
เออ โอเค งั้นเอาแพนด้าก็ได้นะลูก หนึ่งตัว สี่ร้อยเก้าสิบคูปองเอง
อืมแล้ว skin ล่ะ
เออ แม่ดูมันงอ อ่ะ ซื้อ skin ด้วยก็ได้ลูก
อ่ะครับพ่อ อืมอ่าดีมากแบบนี้ได้ละช่วยเหลือการตลาดกาเลน่าหน่อยฮะ
باندا ما يتقلهاش لا.